สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ Pupe Signature นะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้ของปูเป้เป็นครั้งแรกนะคะรบกวนฝากกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของปูเป้ที่จะอัปเดตให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าจะมีเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ สำหรับเรื่องในวันนี้นะคะปูเป้จะมาพูดถึงว่าถ้าหากใครที่อยากได้กระเป๋าสตางค์นะคะที่เขาขายในเว็บปลุกเสกนะคะไม่ว่าจะได้รูปแบบใดๆก็ตามนะคะหรือว่าใครที่กำลังจะตัดสินใจที่จะซื้อกระเป๋าสตางค์ที่เขาปลุกเสก หรือที่เรียกว่ากระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์นั่นเองนะคะ ปูเป้จะมาพูดเป็นแนวทางนะคะเพราะว่าครั้งหนึ่งปูเป้ก็ได้ซื้อกระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์แบบนี้นะคะมาใช้นะคะแต่ละคนก็เคยสงสัยว่า เอ๊ะกระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์เนี่ยไอ้เจ้ากระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์พวกนี้นะคะราคาแพงๆแบบเนี้ย มันจะใช้เรียกทรัพย์ได้จริงหรอนะคะก็อาจจะมีคำถามในใจนะคะแล้วก็กำลังลังเลว่า จะซื้อดีไหมนะมันจะคุ้มไหมกับเงินที่เราเสียไปพอเสียไปแล้วเราจะได้เงินหรือได้โชคลาภตามที่เขาโฆษณาเอาไว้จริงหรือไม่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะปูเป้จะมาแชร์ประสบการณ์ทางด้านการที่เคยใช้กระเป๋าสตางค์พวกกระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์นะคะ ปูเป้อะใช้กระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์อันนี้นะคะเดี๋ยวจะบอกก่อนว่าก่อนที่ปูเป้จะตัดสินใจ ใช้กระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์นั้นปูเป้ได้ศึกษา มาแต่ละสำนักว่าของใครนะคะ มีผลอย่างไรสีกระเป๋าและก็รูปแบบของกระเป๋านั้น จะสวยงามหรือว่าเหมาะกับเราไหมนะคะปูเป้ตัดสินใจเลือกอยู่นานเหมือนกันนะ เพื่อนๆคนใดนะคะชอบใจสำนักไหนหรือว่ามี ยี่ห้อของกระเป๋า ที่อยู่ในใจอยู่แล้วแต่มันไม่ได้ผ่านการปลุกเสกหรือว่าไม่ได้ผ่านออกมาจากสำนักงานไหนอย่างเช่น ของหลุยอะไรแบบนี้นะคะหรือไม่ก็ฟินดิบอะไรแบบนี้ค่ะ เป็นกระเป๋าสตางค์ที่ค่อนข้างราคาแพงอย่างที่ ในหนังสือเล่มหนึ่งที่เขาเขียนไว้ว่าชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียวอันนี้ไม่มั่นใจว่าเพื่อนๆอ่ะเคยได้อ่านกันบ้างไหมไอ้เจ้าหนังสือชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียวนั้นปูเป้เคยเห็นมาหลายสิบปีแล้วนะคะและปูเป้ก็เคยซื้อมาอ่านปูเป้อยากรู้ว่า มันเป็นยังไงมันใช้ได้จริงไหมในเคล็ดลับการใช้กระเป๋าสตางค์ของเขานะคะกระเป๋าสตางค์ที่ เนื้อหาในหนังสือชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียวนั้นเขาได้พูดถึง การใช้กระเป๋าสตางค์ทรงยาวซึ่งนักธุรกิจ ที่มีชื่อเสียงหลายๆท่านนะคะเขาใช้กระเป๋าสตางค์ทรงยาวกันซะส่วนใหญ่เลยนะคะแล้วชีวิตการจัดการทางด้านการเงินของเขานั้นก็ดีแล้วก็เขาก็พูดถึงว่า ไอ้เจ้ากระเป๋าสตางค์เนี้ยไม่ชอบความรกความสกปรกอย่างเช่นใบเสร็จรับเงินก็ไม่ควรที่จะใส่เอาไว้ในกระเป๋าสตางค์เศษเหรียญเศษเงินก็ไม่ควรที่จะใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์กระเป๋าสตางค์ควรจะมีแต่สตางค์ก็คือมีแต่ธนบัตรเท่านั้นนะคะแล้วก็อาจจะมีบัตรประชาชนใบขับขี่ สิ่งที่มันไม่จำเป็นไม่ควรเอามาใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์นะคะอันนี้คือเนื้อหาของหนังสือนั้นนะแล้วเขาก็จะบอกว่ามีกฎคูณ200เท่าก็คือหมายความว่าเอากระเป๋าสตางค์เอาราคากระเป๋าสตางค์นั้นนะคะคูณด้วย200บาท เอ้ย200เท่าทำให้ มันจะออกมาเป็นตัวเลขสมมุติว่าคูณกันได้ 500,000 บาทใช่ไหม แสดงว่าปีหนึ่งหนึ่งนั้นคุณจะหาเงินได้ปีละ 500,000 บาทนั่นเองค่ะอันนี้คือกฎของ200เท่านะคะในหนังสือที่ว่า ชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียวนะคะ เอาละค่ะ หลายๆท่านนะคะอาจจะ สนใจอยากจะเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์อยากจะมีชีวิตที่มั่งคั่งใช่ไหม เข้าใจนะคะว่าบางคนอาจจะหา เขาเรียกอะไรอะหาที่ยึดติดชื่อที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะที่มันเป็นวัตถุมงคลนะคะเขาก็อาจจะมีคนมารีวิวเยอะแยะไปหมดเลยนะคะว่าใช้แล้วถูกหวยถูกลอตเตอรี่โน่นนี่นั่นมีเงินเข้ามามีคนเอาเงินมาให้อะไรแบบนี้นะคะหลายต่อหลายอย่างที่สารพัดที่คนจะรีวิวไม่ว่าจะเป็นหน้าม้าหรือว่าใช้เองอะไรอย่างนี้นะคะก็ ไม่ติดขามาแล้วแต่ว่า เราโปรดใช้วิจารณญาณนะคะแล้วก็ศึกษาให้เยอะๆนะคะ และจะได้ไม่ถูกหลอกง่ายๆนะคะบางคนบอกโหกระเป๋าสตางค์ราคาเป็นหมื่นเลยจะเอาลำพังว่าจะกินไปวันๆยังไม่มีแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อกระเป๋าสตางค์โอ้ยราคาเป็นหมื่นเลยจานไม่ไหวหรอกอะไรแบบนี้นะคะบางคนก็ใช้แบบ มันจะมีแบบราคาซอฟๆลงมาคือไม่ถึงพันอันนี้ถ้ามาคูณกับกฎ200เท่าแล้วอะ มันจะทำให้เราหาเงินแต่ละปีนั้นอะ มันคงน้อยไปนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เลือกให้เหมาะกับตัวเองนะคะดีกว่านะคะ มันจะได้แบบว่าไม่เสียดายเงินถ้าหากว่าเราถูกหลอกนั่นเองนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆนั้นมีสติแล้วก็ศึกษาให้เยอะๆนะคะว่า เพจของเขามีคนติดตามเยอะไหมมีคนซื้อมีคนรีวิวไปใช้เยอะไหมนะคะ แล้วก็สำหรับตัวปูเป้เองหลังจากที่ศึกษามาแล้วนะคะระยะหนึ่งกว่าจะตัดสินใจซื้อนี่ก็คือนานเป็นปีเหมือนกันนะเพราะว่าไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะแล้วก็เราอะลองซื้อกระเป๋าสตางค์ตามแบบยี่ห้ออื่นกระเป๋าสตางค์หนังที่ตอกทำด้วยมือคือตัวเองชอบงาน handmade นะคะก็เลยชอบแบบนั้นมากกว่าแต่มันไม่ได้ผ่านการปลุกเสกอะไรแต่เราก็ยึดถือ เคล็ดลับที่แต่ละสำนักเขาบอกมาก็คือเรื่องสีให้ถูกกับวันเดือนปีเกิดของเรานะคะกระเป๋าสตางค์ทรงยาวนะคะอันเนี้ยปูเป้ก็แล้วก็ราคากระเป๋าหนังอ่ะมันก็คงไม่ได้ถูกนะคะปูเป้ก็เอามาใช้นะคะแต่มันก็คือไม่ได้ผ่านการปลุกเสกและก็ไม่ได้มีวันที่เราจะใช้หมายถึงเขากำหนดมาว่าสมมติว่าคนเกิดวันจันทร์จะต้องใช้วันพระข้างขึ้นอะไรแบบเนี้ยปูเป้ก็ไม่ได้ใช้อย่างนั้นก็คือว่า ก็ซื้อมาแล้วก็เอาเงินไปใส่กระเป๋าเลยใช่ไหมแล้วก็ใช้เลยอะไรแบบนี้นะคะมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีโชคไม่มีลาภไม่มีอะไรนะคะแต่พอปูเป้ตัดสินใจซื้อกระเป๋าปูเป้ไม่ได้มาโฆษณาเพจให้เขานะแต่ปูเป้ใช้จริงนะคะแล้วก็เขาก็ค่อนข้างมีชื่อเสียงออกรายการทีวีนู่นนี่นั่นแล้วก็ดารานักแสดงก็ ใช้เป็นจำนวนมากนะคะนั่นก็คือกระเป๋าสตางค์ของคุณกิ่งแอดมีมนนั่นเองนะคะปูเป้เกิดวันจันทร์ปูเป้ก็เลยไปสอยมาเป็นสีม่วงแบบนี้นะ เขามีดวงตาพีระมิด แบบนี้ด้วยนะคะตามหลักเกณฑ์สากล แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นหนังแท้นะคะราคา 2,599 บาทนะคะอันนี้เขาจะมีวิธีการที่ว่าเปิดใช้กระเป๋าสตางค์วันไหนนะคะให้ปังให้รวยนะคะ ปูเป้ใช้มาประมาณจะครบปีแล้วนะคะ อันนี้ ปลุกเสกเรียบร้อยมีวิธีการใช้เรียบร้อยนอนฝันเอาไว้ใต้หมอนนะคะ แล้วก็ หลังจากที่ใช้มานะคะสักระยะหนึ่งปูเป้ก็ว่า ไม่รู้คิดไปเองป่ะนะเวลาเงินมันขาดมืออะ มักจะมีเงินเข้ามาในกระเป๋าเรื่อยๆนะคะแล้วคุณกิ่งเขาก็จะบอกว่าจะต้องใช้ เวลาไหนวันที่เท่าไหร่ใช่ไหมแล้วก็มีคาถามาให้ด้วยนะคะเป็นคาถาเงินล้านนะอันนี้นะคะก็จะมีเงินเข้าตอนที่บูชามาครั้งแรกอะ่ะเปิดใช้ครั้งแรกอะ่ะปูเป้ก็ถูกลอตเตอรี่นะคะ83นะคะ ก็ไม่รู้ว่ามัน อะไรอ่ะมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันฟลุกหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจนะคะแต่พอใช้ไปเรื่อยๆลูกหนี้ที่ติดหนี้ของปูเป้อ่ะ ก็โทรมาเอาเงินมาคืนปูเป้นะคะก็มันก็ ฟลุกไหมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะแต่เวลาเราไม่มีเงินอ่ะ มันก็จะมีเงินเข้ามาในกระเป๋าเราแบบฟลุกๆอย่างเช่นมีคน ถูกหวยถูก ฮานอยอะไรแบบนี้นะคะก็จะมีมาเรื่อยๆก็มันก็จะเขาเรียกอะไรเวลาเราไม่มีเงินอ่ะมันก็จะเข้ามาอันนี้ก็เป็นแล้วแต่เพื่อนๆนะคะว่าเพื่อนๆอ่ะชอบสำนักไหนแต่ กระเป๋าของคุณกิ่งอ่ะ มันหอมนะหอมไม้กฤษณะ เนี่ยปีหนึ่งก็ยังรู้สึกหอมอยู่เลย ปีหนึ่งก็ยังรู้สึกหอมอยู่เลยนะคะเพื่อนๆก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมดูนะคะว่าก็ลองศึกษาดูดีๆปูเป้ก็ไม่ได้บอกว่าแต่ละสำนักมันไม่ดีนะแต่รูปแบบของบางคนก็โห เคยเห็นไหมแบบมียันอย่างเงี้ยปูเป้ก็ไม่ค่อยจะกล้าใช้สักเท่าไหร่นะเดี๋ยวก็จะมันเป็นคนเล่นของเกินไปอ่ะ อันนี้มันจะเป็นแบบสากลนะคะของคุณกิ่งอ่ะเป็นแบบสากลสวยดีนะ แล้วก็ เวลาที่เพื่อนเพื่อนใช้อ่ะมันรู้สึกมันจะแข็งแรงอ่ะซิปเซิร์ฟอะไรแบบนี้เขาก็ทำดีนะปูเป้ก็มันก็ยังไม่พังเลยนะสำหรับมือไม้หนักแบบปูเป้เนี้ย ทนดีค่ะ เอาละค่ะเพื่อนเพื่อนๆก็ลองไปศึกษาดูแล้วกันนะว่าความชอบของแต่ละคนน่ะมันเป็นยังไงแต่อันนี้ปูเป้มาแชร์ประสบการณ์เฉยๆว่ามันก็ดีนะแต่จะต้อง สำหรับกระเป๋าว่ามันต้องปลุกเสกจริงๆนะการปลุกเสกอ่ะมันก็มีผลต่อการใช้เงินจริงๆนะการเรียกโชคเรียกลาภเหมือนกันนะคะและเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะทุกวันพระที่ปูเป้อะไหว้พระสวดมนต์นะปูเป้ก็จะเอาไปไว้บนหิ้งด้วยแล้วก็สวดด้วยเพราะว่าคุณกิ่งบอกว่ากระเป๋าของคุณกิ่งมีเทวดาใช่ไหมปูเป้ก็เลย เคารพนับถือเทวดาในกระเป๋าสตางค์คุณกิ่งด้วยก็เลยนำขึ้นไปบนหิ้งบูชานะคะแล้วก็เปิดปากกระเป๋านะคะอย่างนี้นะแล้วก็สวดเพื่อให้นะคะเพื่อให้รับทรัพย์นะคะ เรียกเงินเรียกทองนะคะเข้ามาในกระเป๋าอะไรแบบนี้แล้วก็สวดมนต์แล้วเราก็ขอแล้วก็อธิษฐานเอาว่าเราอยากได้อะไรเราก็อธิษฐานเอานะคะ อย่างเงี้ยแหละค่ะเป็นต้นนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะขอบคุณมากนะคะอันนี้เป็นแนวทางในการตัดสินใจเผื่อเพื่อนๆอะอยากได้กระเป๋าสตางค์ใหม่ๆนะคะแล้วก็ เป็นแนวเป็นคิดอยากจะไปบูชาแบบตามสำนักไหนๆที่เขาประกาศในเพจว่ามันน่าเชื่อถือไหมอะไรแบบนี้นะปูเป้ให้แนะเป็นแนวทางแล้วปูเป้ไม่ได้มาขายกระเป๋าให้คุณกิ่งนะไม่ได้สปอนเซอร์ไม่ได้โฆษณาอะไรเลยนะคะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้ปูเป้ไปก่อนนะคะแล้วก็ฝากนิดนึง คลิปที่ปูเป้ทำอ่ะปูเป้คิดแล้วก็พูดเลยนะคะไม่ได้มีสคริปต์ใดๆบางทีปูเป้ก็ พูดแบบ มันก็ทำให้เพื่อนๆนั้นอ่ะไม่ค่อยจะลื่นหูสักเท่าไหร่หรือเปล่านะ อันนี้ก็ฝากคอมเมนต์หน่อยละกันนะ เพราะว่าปูเป้ไม่ได้เขียนสคริปต์นะปูเป้อัดยาวเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของปูเป้ เป็นกำลังใจให้ปูเป้ด้วยนะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ